มาเบิ่งพี่น้อง ผู้บ่กางมุ้งมันสิส่ำใด นี่คือยุงอยู่ข้างในคอกงัวเด้อจ้ะนี่ ป๊าด ผู้บ่ได้กางมุ้งสิส่ำใดล่ะพี่น้อง เป็นตาลิโตนงัวควายพู้นนะ มันคือหลายโพดหลายโพแท้ อยู่ข้างในเด้นี่พี่น้อง อยู่ข้างใน พู้นยุงมาออกันยามมื้อเช้าตี 5 พู้นนะ บ่ได้นอนเบิดคืน โอ้ย แม่นเบิดเลยนี่ โอ้ย สิเฮ็ดจั่งใดมันสินอนได้ ตาลิโตนงัวควาย ป๊าดติโธ่ โอ้ย สมพอบ่ได้นอน โอ้ย เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ โอ้ย พู้นนะ เต็มไปเบิดเลย บินอยู่ข้างในเป็นบ่อนเลย กางมุ้งเด้นี่พี่น้อง กางมุ้ง บ่แม่นบ่ได้กาง ผู้บ่กางสิส่ำใดน้อ ตาลิโตน มันเข้าไปแนวนี้ บาดเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง บาดนี้สิจัดการจั่งใด เดี๋ยวติดตามรอชมเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามรอชมจ้ะ ป๊าด โอ้ย นี่เพิ่นเข้าป่องนี่พี่น้อง เพิ่นเข้าป่องนี่ เห็นแล้ว นี่มันมีป่องน้อยๆ อยู่นี่ โอ้ย ป่องน้อยๆ ส่ำนี่ เจ้าก็แต่แม่นเข้าได้หลายเนาะ โอ้ย พู้นน่ะ สมพอมันมาออกันอยู่นี่ เพิ่นสิออกนี่ตินี่ เพิ่นสิออกป่องนี่ติ ป๊าด โพดแฮง โพดแฮง พู้นน่ะ กัดงัวควาย เป็นน้ำลืมอยู่ในเหนียงคอ เอ้ย โพดแฮง โพดแฮง โพดเหลือเกิน ขนคิงลุก เยอะอะไรขนาดนี้ บ่ได้นอนเด้อ